ผู้หญิงมีราคาเลอค่าที่ทำให้ผู้ชายอ้าปากค้างมี 3 สิ่งนี้ค่ะ 1. ผู้หญิงเลอค่ามีอนาคต อันนี้มันบ่งบอกราคาของคุณเลยทำไมถึงคำว่ามีอนาคตแล้วถึงจะเลอค่า เพราะเวลาที่คุณดูมีอนาคตเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีศักยภาพเนื้อไหมคะมีศักยภาพมีความก้าวหน้ามีความคิดที่เติบโตทั้ง mindset และการกระทำของคุณเนี่ยมันสื่อถึงว่าคุณเป็นคนที่มีอนาคตครูจะบอกเลยนะผู้ชายระดับพรีเมียมเนี่ยเขาจะหาเงินเก่งอยู่แล้วอะแต่ส่วนหนึ่งที่เขาต้องการผู้หญิงที่เข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอะอยากได้ผู้หญิงที่สามารถที่จะมีความคิดที่เติบโตไปร่วมกันกับเขาเป็น backup เป็น support ที่ดีเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่ดูมีอนาคตมันก็เลยจะมักจะดูมีราคาและผู้หญิงที่มีอนาคตก็มักจะมีความคิดที่เติบโตโอเคป่ะความคิดที่เติบโตมันไม่ได้เรื่องยากเลยเอาง่ายๆเลยนะแค่คุณไม่อยากอยู่ในจุดเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกทุกวันก็เรียกว่าความคิดที่เติบโตแล้วคุณทำอะไรที่สนุกมากกว่านี้อะไรที่ขั้นกว่านี้อะไรที่ดีกว่านี้ฉันจะท้าทายตัวเองได้ไงยังไงได้มากกว่านี้อีกฉันทำอันนี้จนเบื่อแล้วฉันจะไปอะไรที่มันสนุกมากกว่านี้อีกผู้หญิงที่มีอนาคตคือมีความคิดที่เติบโตอยู่ไม่จบไม่สิ้นไปได้เรื่อยๆแล้วครูจะบอกเลยว่าผู้หญิงประเภทนี้ไม่เคยที่จะทุกข์ทรมานในความสัมพันธ์ข้อที่2คือมีอิทธิพลผู้หญิงที่มีอิทธิพลมันเหนือคุณจะกลายเป็นศูนย์อิทธิพลใหญ่ของคนที่ทำให้คนแบบศรัทธาคุณทำให้คนเชื่อใจคุณทำให้คนอยากเป็นแบบคุณทำให้คนแบบเอาคุณเป็นเหมือนแรงบันดาลใจเนี่ยผู้หญิงประเภทนี้มีราคาเข้าใจไหมคะผู้หญิงที่สามารถที่จะยกระดับตนเองขึ้นมาไม่ใช่แค่ช่วยตนเองแล้วทีนี้คุณต้องช่วยคนรอดด้วยจำได้ไหมครูที่เคยสอนเรื่องหนึ่งครูบอกว่าคุณจะต้องมีมือสองข้างข้างหนึ่งคือช่วยตนเองให้รอดกับอีกข้างหนึ่งคือช่วยคนให้รอดด้วยช่วยผู้คนช่วยผู้อื่นให้รอดด้วยนี่คือผู้หญิงที่มีราคาจริงๆผู้หญิงที่สามารถที่จะแบบทำให้คนศรัทธาและเป็นแบบเป็นอิทธิพลในทางที่ดีให้กับคนได้คุณจะต้องเป็นไอดอลของความทรงพลังในทางที่สร้างสรรค์จนทำให้คนอยากเป็นแบบคุณเวลาที่คุณมีศูนย์อิทธิพลคุณมีอำนาจมากเลยนะคือมันไม่ใช่ว่าอำนาจในทางที่ไม่ดีนะคะแต่อำนาจในที่นี้คือทุกคนศรัทธาคุณนะเพราะคุณมีของไงคุณมีของดีที่แบบคุณไม่ใช่แค่ ช่วยตนเองแต่คุณช่วยผู้อื่นด้วยอ่ะมันคือมันมี meaning มากเลยมันมีความหมายมันมีคุณค่า value สูงโคตรอ่ะเข้าใจไหมคะแล้วแบบเนี้ยใครๆก็จ่ายครูจะบอกความลับให้เลยนะเวลาที่ผู้ชายระดับพรีเมียมเนี่ยเขาจะยอมซื้ออะไรที่มันแพงๆไม่ใช่ว่าเขาอ่ะเห็นว่าคุณแค่แพงนะแต่ไอความแพงของคุณเนี่ยมันสิ่งที่เขาตัดสินใจที่จะซื้อคุณไปเพราะว่าความแพงของคุณไปส่งเสริมทำให้เขาแพงขึ้นทำให้เขาพรีเมียมขึ้นไอ้ความที่ว่าคุณดูมีอิทธิพลเนี่ยมันยิ่งไปส่งเสริมให้กับผู้ชายที่มีระดับที่พรีเมียมอยู่แล้วมันโคตรพรีเมียมขึ้นอีกอ่ะเป็นที่น่าอิจฉาควงผู้หญิงคนนี้แล้วมันเพื่อนแบบ เพื่อนอิจฉาหรือว่ามีผู้หญิงคนนี้ในชีวิตแล้วมันชีวิตโคตร powerful ไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนนี้เป็นคนดีแต่ผู้หญิงคนนี้มันส่งมอบความดีส่งมอบความทรงพลังส่งมอบแรงบันดาลใจออกไปให้กับผู้คนได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็แล้วแต่ถ้าคุณสามารถที่จะเป็นคนที่แบบเนื้อในของคุณมีความเป็นผู้ให้โดยธรรมชาตินะคุณแพงนะคุณเลอค่ามากเลย ข้อที่ 3สำคัญมากเลย มีเงิน ถ้าคุณมีเงิน คุณมีมูลค่าเพิ่ม เพราะเงินคือผลลัพธ์ของคุณเนี่ยที่คุณทำสิ่งที่มันยอดเยี่ยมมาแล้ว คุณคิดว่าเงินจะวิ่งเข้าหาใคร เข้าหาคนที่มีคุณภาพ เข้าหาคนที่มีศักยภาพ เข้าหาคนที่มีคุณค่า คุณคิดว่าแบบนี้ไหม ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า เงินก็จะวิ่งเข้าหาคุณ และนั่นคือผลลัพธ์ที่ถูกต้อง และนี่คือสิ่งที่ช่วยเพิ่มระดับคุณคุณจะไม่ต้องไปโหยหาแล้วว่าผู้ชายที่รวยๆอยู่ที่ไหน ผู้ชายรวยๆจะเข้าหาคุณเพราะคุณมีเงินของตนเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้สำคัญต้องสร้างเงินยังไงก็ต้องดึงดูดถูกไหมคุณต้องดึงดูดเงินเข้ามาได้ แล้วผู้ชายดีๆก็จะถูกดึงดูดเข้ามาหาคุณด้วยมีเงินและต้องมีเงินแบบที่ทำให้คุณมีความสุขด้วย มีคุณค่าได้สร้างคุณค่าให้ผู้คนได้สร้างคุณค่าให้กับตนเองด้วยแบบนี้ครูว่ามันเจ๋งกว่า คุณว่าดีไหมฮะนี่สิ่งที่ครูสอนในคอร์สซุปตาพันล้านคุณจะต้องเป็นแบรนด์ที่มีมูลค่าที่เหมือนแบบคนเห็นแล้วไม่จ่ายตั้งแต่คุณยังไม่ต้องรู้จักคุณดีอ่ะเขาซื้อคุณแล้วเขาเห็นคุณนี่ของ เปล่งประกายแสงออกมาตั้งแต่เห็นเลยยังไม่ต้องคุยเขาซื้อแล้ว ยิ่งพอคุยนะ ห่อกลับบ้านได้ไหมอยากได้จังเลย ผู้หญิงคนนี้เขาจะ please everything เพื่อคุณคือเขาจะปรนนิบัติคุณเขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยอ่ะหรือว่าถ้าใครอยากจะเรียนแบบงบแบบมินิมอลจริงๆนะคะจำกัดก็มาเรียนเป็นแบบสัมมนากับครูก็ได้นะคะสัมมนาครูที่จะเปิดสัมมนาในวันที่ 20 มกราคมนะคะเป็นสัมมนาออนไลน์ Super Rich นะคะเป็นสอนให้พวกคุณทำออนไลน์โมเดลที่ครูที่ทำออนไลน์เป็นแบบรวบตึงเลยเป็นแบบทางลัดสอน 1 วันเต็มนะคะกับ 15 เทคนิคลับจับ 5 ล้านใน 6 เดือนนะคะก็จะสอนให้เอาแบบ shortcut เลยแบบรวยแบบ shortcut เลยนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ลง Super VIP เป็นกรุ๊ปหรือว่าจะเป็น VIP ส่วนตัวเนี่ย1ต่อ1ก็ได้เข้าสัมมนานี้ด้วยนะคะถ้าใครลงมาโปรแกรมไหนก็แล้วแต่ได้เข้าร่วมสัมมนาด้วยสำหรับสัมมนาออนไลน์นะคะราคาพิเศษตอนนี้อยู่ที่ 5,900 บาทเท่านั้นโอเคนะคุยที่ไปแล้วค่ะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้า Good night.